สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าแนวทางใหม่ของทีม Academy แมนยูกำลังวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมโดยเน้นการสร้างเตะคุณภาพมากกว่าการลอกเลียนแบบแท็กติกของทีมชุดใหญ่หรือว่ากันว่าเจสันวิลคอกนะครับผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ของแมนยูได้กำหนดแนวทางนะครับว่าทีมเยาวชนของสโมสรเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ระบบกองหลังสามคนเหมือนที่ทีมชุดใหญ่ของรูเบน อโมริมใช้อยู่ซึ่งเป้าหมายสำคัญนะครับก็คือ หนึ่ง มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพเฉพาะตัวของนักเตะแต่ละคนให้ถึงที่สุด สอง ให้อิสระในการเล่นมากขึ้นเพื่อให้นักเตะนั้นแสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่ สาม ไม่ได้มุ่งเน้นปั้นเพื่อขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเดียวแต่มองไปถึงการขายออกทำกำไรในอนาคตด้วย นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายสโมสรให้น้ำหนักกับการวางแท็กติกเยาวชนให้ตรงกับทีมชุดใหญ่เสมอเพื่อให้เลื่อนขั้นง่ายขึ้นนะครับไปติดทีมชุดใหญ่นะฮะแต่ถ้าว่าแมนยูเนี่ยเลือกที่จะเดินอีกทางหนึ่งด้วยมุมมองที่ว่าพรสวรรค์สำคัญกว่าแท็กติกสรุปก็คือนะครับแมนยูเนี่ยได้วางเป้าเอาไว้ชัดเจนก็คือไม่ยึดติดแค่การขึ้นทีมชุดใหญ่แต่ถ้าว่าต้องปั้นขายด้วยได้ด้วยในอนาคตอีกทั้งยังเปิดกว้างให้นักเตะทีมอะคาเดมี่เล่นได้อย่างอิสระเพื่อเร่งขัดเกลาความสามารถเฉพาะตัวของเตะเยาวชนแต่ละคนอย่างแท้จริงในอนาคตนะครับดูเหมือนว่าทีมงานบอร์ดบริหารของแมนยูตอนนี้นะครับเหมือนจะมองในเรื่องของการสร้างกำไรแล้วในอนาคตนะครับเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะสร้างทีมเลยนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดได้เลยว่าตอนนี้นะสโมสโมสรแมนยูของเราเนี่ยกำลังถังแตกแน่นอนเลยนะครับผมคิดอย่างนั้นเพราะว่าอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยถ้ายังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างชัดเจนสปอนเซอร์ สอง สาม อัน สี่ ห้า อันหรือสปอนเซอร์สปอนเซอร์ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะถอนตัวไปโดยปริยายก็ได้นะครับอันนี้เนาะก็ต้องคิดนะครับบอร์ดบริหารมิฉะนั้นมันไปไม่รอดนะครับแมนยูถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ยังยังหวังคอนเทนต์ในการหากินตามกระแสเกาะกระแสดังโหนกระแสอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้ละมันจะมีแต่ ล้มเหลวไปกันใหญ่นะในส่วนนี้ต้องคิดพิจารณาแล้วล่ะนะครับอ่ะพูดมาซะยาวเลยเกือบลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากลอรี่วิเบลนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสตีฟเรลสโตนนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูใกล้จะแต่งตั้งเดวิดฮอสแมนเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีได้แล้วหลังจากที่เดวิดฮิลนะครับอดีตผู้ช่วยของทาวินบินเนียน ผู้ช่วยโค้ชอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยได้ลาออกเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาเพื่อไปรับงานคุมทีมนะครับที่ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ ทำให้แมนยูนั้นต้องหาคนใหม่เข้ามาเติมเต็มในทีมงานของอะคาเดมี่สำหรับฮอสแมนนะครับก็ถือเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์สูงเลยแหละเขาเพิ่งทำหน้าที่เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ของบิสบอนโรเวอร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ทว่าน่าเสียดายนะครับที่เขาพาทีมตกชั้นสู่ลีกทูแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามีบทบาทสำคัญในการดูแลทีมชุดใหญ่ของนิวพอร์ตเคาน์ตี้และก็เป็นโค้ชที่ได้รับการยอมรับในแวดวงฟุตบอลอังกฤษอีกด้วยซึ่งว่ากันว่านะครับการแต่งตั้งฮอสแมนเนี่ยจะมีอยู่สามประเด็นที่เขามองกันนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นการดึงโค้ชที่มีประสบการณ์จริงจังในระดับฟุตบอลอาชีพเข้ามาอยู่ชุดทีมเยาวชนเนี่ยมันน่าจะดีนะครับสำหรับเด็กนะฮะและเขาก็จะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆที่เขาเคยเจอมาสองนะครับก็คาดหวังว่าจะช่วยยกระดับการพัฒนาแข้งดาวรุ่งให้เตรียมความพร้อมขึ้นสู่ฟุตบอลระดับสูงมากกว่านี้หรือขึ้นทีมชุดใหญ่หรืออาจจะขายออกจากทีมและสามนะครับมันสอดคล้องกับแนวทางใหม่ของอาร์คาเดมี่แมนยูที่เน้นทั้งการปั้นขึ้นชุดใหญ่และก็การพัฒนาเพื่อขายในอนาคตซึ่งฮอสแมนเนี่ยเขาเหมือนจะเก่งในด้านนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยรอเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นและก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าฮอสแมนเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มงานในช่วง pre-season กับแมนยูสำหรับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ต่อมานะครับก็มาติดตามสถานการณ์ของอเดฮาโด garnacho กันบ้างนะครับที่ตามรายงานของ Daily Mail นะที่ออกมารายงานว่าตอนนี้อนาคตของ garnacho เนี่ยยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหาทีมไหนที่มาสนใจเขาจริงๆจังๆได้เลยแต่ถ้าจะถามว่ามีไหมทีมที่สนใจเนี่ยมันก็มีแต่ทีมเหล่านั้นเนี่ยก็ยังไม่กล้าการันตีจ่ายค่าตัวให้กับแมนยูเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยก็เหมือนจะเคี่ยวมากนะครับในการขาย garnacho ออกทีมเพราะหวังว่าอยากจะได้เม็ดเงินก้อนโตมาหมุนเวียนนั่นเองแน่นอนนะครับว่ากระแสข่าวของ garnacho ช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีสโมสรเชลซีนั้นมาให้ความสนใจอย่างจริงจังตั้งแต่ต้นปีแล้วและก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างชัดเจนกับเชลซีเลยซึ่งทำให้ garnacho เนี่ยเริ่มมองหาคนกลางหรือเอเย่นที่มีสายสัมพันธ์กับเชลซีเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยและเปิดการเจรจาอย่างจริงจังอีกครั้งมากขึ้นเพื่อหวังไปย้ายไปเชลซีนั่นแหละฮะซึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้การย้ายยังติดขัดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหนึ่งเลยเรื่องค่าตัวนะที่แมนยูนั้นค่อนข้างจะตั้งไว้สูงมากเพราะพวกเขาเนี่ยคาดหวังว่าอยากจะขาย garnacho ในราคาประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์สองนะครับค่าเหนื่อยและเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยมันก็ต้องเจรจากันอีกระลอกหนึ่งให้มันลงตัวเพราะดูเหมือนว่าทางด้าน garnacho เนี่ยก็อยากได้ค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่เคยได้รับกับแมนยู และสามนะครับความลังเลของเชลซีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าผู้เล่นหลายคนนะครับมันก็สามารถทดแทนตำแหน่งกันได้และถ้าเอา garnacho ไปอีกเนี่ยกลัวว่ามันจะเกินนะครับ <laughs> ก็นักเตะเกินทีมนะมันเยอะไปกันใหญ่แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างชัดเจนนะเอนโซมาเลสกาไม่รู้จะทำไงใช่ไหมฮะอย่างไรก็ตามนะครับทุกคนอย่าไปคิดมากกับ garnacho นะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยตลาดซัมเมอร์รอบนี้เนี่ยยังไงยังไงแมนยูก็ต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมอยู่แล้วนะครับเพราะว่า garnacho เนี่ยก็มีปัญหากับอโมริมนั่นแหละนะครับในเรื่องของการโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็การที่วางตัวเป็นเป็นเป็นเดอะแบกของทีมแต่มันไม่ใช่นะครับมันประมาณว่าเด็กมันมีอีโก้นะทางอโมริมเขาไม่ต้องการเขาต้องการเด็กที่ฟังเขาอย่างเดียวอ่าไม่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 ชอบอะไรแบบนั้นนะครับเขาขายแน่ๆแหละทุกคนไม่ต้องห่วง <laughs> สำหรับ garnacho เนี่ยแต่อยู่ที่ว่าจะขายแพงหรือขายถูกนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์ตลาดนักเตะของแมนยูในเวลานี้เริ่มทวีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆหลังมีรายงานว่าพวกเขาได้เริ่มเจรจากับแอสตันวิลล่าและเชลซีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโอลีวัสกินและก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูสองแนวรุกคนสำคัญของพรีเมียร์ลีกซึ่งปีศาจแดงนะครับต้องการเสริมความเฉียบคมในในเกมรุกหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยเฉพาะการผลิตสกอร์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานส่งผลให้สโมสรเนี่ยมองหาตัวเลือกใหม่ในแดนหน้าซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูเนี่ยได้โทรไปเช็ค สโมสรแอสตันวิลล่าเพื่อสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโอลิวัสกินแม้จะมีการติดต่อแต่ก็ยังไม่มีท่าทีชัดเจนว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะขายหรือจะเอายังไงกันแน่และก็ยังมีความคืบหน้าใดๆในตอนนี้ทั้งสิ้นวัตกินนะครับถือเป็นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและต่อเนื่องกับพรีเมียร์ลีกมากๆเลยโดยเขาเนี่ยได้ทำประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้มากในฤดูกาลล่าสุดในขณะเดียวกันสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์เอ็นกูที่เชลซีก็เริ่มน่าสนใจซึ่งมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยได้เริ่มพูดคุยกับเชลซีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ซึ่งเชลซีเองก็มีท่าทีเปิดกว้างที่จะปล่อยเอ็นกูกูออกจากทีมหากได้ข้อเสนอที่จะเหมาะสมนอกจากนี้นะครับทางสโมสรแมนยูเองก็ยังมีอาเรฮาโด garnacho แนวรุกตัวเก่งของแมนยูซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะนำมาเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทในการสนทนาในการย้ายทีมครั้งนี้อีกด้วยเชลซีนะครับให้ความสนใจ garnacho อย่างจริงจังนะและก็มีข่าวว่าทั้งสองทีมเนี่ยพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะย้ายนักเตะสลับขั้วกันหรือมีการแลกเปลี่ยนตัวกันนะครับแล้วก็เพิ่มเม็ดเงินเข้าไปสักเล็กน้อยในส่วนต่างนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมอีกว่าถ้าเกิดว่าแมนยูเนี่ยผิดหวังกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับเขาก็จะไปดีลกับอีกสโมสรหนึ่งอาทิเช่นนะครับยกตัวอย่างง่ายนะสมมติว่าเขาจะเอา garnacho เนี่ยไปแลกตัวกับวัสกินนะครับแต่ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่เอาด้วยเขาก็เอา garnacho เนี่ยไปแลกกับเอ็นกุนกูนะครับกับเชลซีอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณว่ามองหาทางเลือกในการที่จะปล่อยตัวนักเตะของแมนยูออกไปแล้วก็หานักเตะคนอื่นที่จะเข้ามาแบบนี้เพราะว่าในตอนนี้นะครับมันก็เป็นที่ทราบนี้ว่าแมนยูเนี่ยขายนักเตะให้สโมสรอื่นยากมากๆเพราะสโมสรอื่นเนี่ยก็หวังที่จะกดราคาค่าตัวของเตะแมนยูลงไปให้แบบต่ำกว่ามาตรฐานนะคนทุกคนเข้าใจ feel ไหม <laughs> แบบถ้าจะพูดตรงๆเลยนะผมผมขอพูดตรงๆเลยนะอย่าดราม่ากับผมนะผมผมมองว่าสโมสรอื่นเนี่ยบอร์ดบริหารของสโมสรอื่นเนี่ยเขามองว่าสโมสรเชลซีอ่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้เรื่องนะ <laughs> แบบเป็นเป็นเป็นผู้บริหารที่เป็นผู้ดีแต่ดิวไม่ได้ใช้แต่เงินแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้แหละไม่มีการไม่มี trick ในการพูดไม่มีการเจรจานะครับเหมือนที่ผ่านๆมาแหละตั้งแต่สมัยเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับที่ทำแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยเละตุ้มเป๊ะไปกันใหญ่นะในตอนนี้นะครับก็มาเอาใจช่วยกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะสามารถไปปิดดีลคนไหนมาได้และจะขาย garnacho ให้กับทีมไหนได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนยูนะครับได้แสดงความสนใจในตัวฟานเบนหลุยกองกลางทีมชาติสเปนนะครับที่ตอนนี้กำลังค้าแข้งอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมนะครับเขามองว่าฟาเบนหลุยเนี่ยเป็นกองกลางแบบ box to box ที่สมบูรณ์แบบมากๆและเหมาะสมกับระบบการเล่นของเขามากที่สุดเนื่องจากสามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับคุมจังหวะเกมกลางสนามได้แถมยังมีศักยภาพในการทำประตูจากแดนกลางอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะรายนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูสโมสรเดียวที่แสดงความสนใจมันมีหลายสโมสรมากที่สนใจในตัวเขารวมถึงสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลแต่ถ้าว่านะครับก็มีการยืนยันว่าทางสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังไม่ได้ติดต่ออย่างเป็นทางการไปหาสโมสรปารีสแต่อย่างใดรวมถึงทีมอื่นในตอนนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อไปซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้หลายสโมสรที่สนใจในตัวเขาเนี่ยกำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของสโมสรปารีสและก็ความต้องการของนักเตะอยู่นะครับว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากดีนโจนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังเดินหน้าเต็มกำลังในการไล่ล่าตัวไบรอัน เอโมโมตัวรุกคนสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมซึ่งหวังว่าในการยื่นรอบที่สามนี้นะครับจะเป็นข้อเสนอสุดท้ายเพื่อปิดดีลถ้าเกิดยื่นไปแล้วไม่เอาก็แล้วแต่เลยนะครับโดยว่ากันว่านะครับตอนนี้การเจรจาระหว่างแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้ข้อเสนอครั้งที่สองของแมนยูนั้นถูกปฏิเสธไปเนื่องจากยังไม่ถึงราคาที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นต้องการซึ่งคาดว่าราคาที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบห้าล้านปอนด์ทางฝั่งแมนยูเองนะครับได้กำหนดเส้นตายอย่างชัดเจนว่าจะต้องปิดดีลนี้ให้จบภายในวันศุกร์นี้เพื่อให้ไบรอัน เอโมโมเข้าร่วมทีมและฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นได้ทันวันจันทร์ที่จะถึง สาเหตุที่ต้องเร่งรีบนะครับก็คือรูเบน อโมริมต้องการตัวนักเตะเข้ามาใช้งานได้ทันทีในช่วงปรีซีซั่นเพื่อให้ปรับตัวเข้ากับแท็กติกแล้วก็เพื่อนร่วมทีม สองนะครับแมนยูมีโปรแกรมเดินทางทัวร์ต่างประเทศและอยากให้ผู้เล่นนั้นลงสนามโชว์ตั้งแต่ช่วงแรกเลย สามนะครับเอโบโมเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายเบอร์ต้นๆของอโมริมเพราะสามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายและก็กองหน้าตัวหลอกด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ยังได้ย้ำอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าข้อเสนอครั้งที่สามที่แมนยูจะยื่นไปนะครับมันไม่ผ่านแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดไม่เอาเนี่ยแน่นอนแมนยูก็จะยกเลิกสนใจดีลนี้นะครับแล้วก็มองหาดีลใหม่ที่มันอาจจะมีราคาที่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอามาซ้อมในช่วงปรีซีซั่นนั่นแหละในการลุยในการสร้างทีมใหม่อย่างเต็มตัวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ดีโก้โชต้านะครับที่ได้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับเพราะว่าโชต้าเนี่ยเนาะก็เป็นเด็กปั้นของคล็อปเลย แล้วก็เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า super sub นะครับของลิเวอร์พูลนะในช่วงสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็จะมักทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้ แล้วก็สามารถทำไปจนถึงชัยชนะนะครับในการเก็บแต้ม ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับก็ เฮ้ยเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะครับน่าเสียดายจริงๆก็สู้กันไปนะครับจงไปสู่สุคตินะครับผม อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ